ไหน ไหน
อันนี้สิบบาทแล้วเนี่ย
สิบบาทบ่น
เออ
ผมบอกยี่สิบ
อืม พวกมึงแดกเยอะไปแล้วนะ
ยี่สิบไม่ขาย บอกแล้วยี่สิบไม่ขาย
โอ้
เอาเลยไป
เท่าไหร่เนี่ย
เอาสิบห้าบาทเด้
สิบห้าบ่เนี่ยเออบ่
บอกว่าห้าบาทโอ้
เอามาแบ่งให้นี่
แบ่งเอาแบ่งเอาแบ่งผู้อื่น
เอาให้มีไป
ไม่พอกันนะ
อ่า
ยังไม่ได้ครึ่งหนึ่งก็พอเลยเนี่ย
โอ้มึงแดกขนาดนั้นเลยเหรอ
ห้าบาทห้าบาทเออของตะหนุ่ยห้าบาท
ใช่พี่ ผมกินหม้อเนี่ยสามจานอะ
โอ้ห้าบาท
ข้าวอะข้าวสี่สี่ถ้วยไม่พอผมกินแปดถ้วยเก้าถ้วยนู่นนะ
โอ้
มึงก็เกินไป คือลองลองดูมึงวันนี้แหละ
พี่ดูผมกินดิ
โอ้
ครบยังครบละ
กูไม่ไม่มีซ่อมมึงไงวะ
โอเคไปคนละคนละ
เอาตักเลยตักเลย
ไม่ไม่เออโอเคมึงก็จะเอา
ผมว่าจะตักใส่แบบนี้เลย
เหลือพี่แซมอยู่นะ
คือแต่เมีย
พี่แซม
เดี๋ยวเอาไข่ดาวลงกัน
รอ รอพี่แซมก่อน
อันนี้แบ่งให้พี่แซมเขา
เอาพี่แซม
เออแบ่งก็ได้แบ่งกันได้แบ่งก็ได้พี่
แบ่งให้แต่แซม
อ่า แล้ว
เอา
ใส่แล้วอันนี้จานเหลืองนะ
จานแบบ
เฮ้ยไม่มาวะ
โอ้ไข่แตกเลย
เอา กะเพราบอกว่าใส่ปลาถั่วไม่ใส่ถั่วฝักยาว
อืม
เออ
นี่ยาปลาทู
พอ แค่คุ้นๆนะ
มึงไม่ไม่สองอย่างเลยเหรอ
ครับพี่ยาปลาทูครับ
โอ้โหสองอย่างเลยมีมาสไตล์แล้ว
เดี๋ยวเอาทอด
กูมันไม่อยู่อ่ะ
มึงมีช้อนยัง
มีแล้วพี่เอาเอา อันนี้มาใช้ตรงนั้น ใส่ได้เนี่ย
เอาเอาว่าลูกพี่
อันนี้อาจารย์ข้าวมึงอ่ะ
นี่อาจารย์ข้าว
เนาะ
อันนี้ระระดับระดับเชฟร้านอาหารคณินเลยนะ
เอา เอา เอาป่ะเนี่ย
เอาพี่
เดี๋ยว
ร้อนว่ะ
โอ้อร่อยป่ะ ใครเนี่ยใครเนี่ย นี่น่าเขาทำอาหารอร่อยนี่หว่า
มันน่าทำถ้วยแปดสิบจอย
พี่แกมแกไม่มีเน็ตป่ะ
อืม
นะยามาทัววัดไหนอะเมีย
คอย
ได้พี่
ใครทำเนี่ย
เมียพี่
เนี่ย
มีเมียแล้วเหรอ
ครับพี่
อืม
ดูห่างเลย
เมียทำผมไม่ทำหรอกเคยทำกับข้าวไหนอะ ก็คือค่ากับข้าวก็หกพันแล้วครับพี่
ฮะ
ค่ากับข้าว
ต่อวันเหรอ
พี่ อ่ะ
ต่อวัน
ต่อเดือนนะ
เฮียมึงทำงานสองพันหกพันได้ไง
คือวันเดียวไงกินทั้งเดือน
คือคือหกพันให้มันไปเลยทั้งเดือน
อืม ค่าล่วงเวลาด้วยใช่ป่ะ
ใช่
วันละสองร้อย
วันสองร้อย
อืม
ให้ไปเลย
มันธรรมดามัน
ผมมานานแล้วพี่
อร่อยอร่อย
ตั้งแต่สิบสามอ่ะตั้งแต่ผมเรียนมสามอ่ะ
อ๋อ
คบกันมา รู้รู้หมดแล้วรู้ว่าผมโกหกไงรู้
กินกินกินอ่ะกินสักสองคำคำยิ้มยิ้มไม่ทันแล้ว โอเค
อืมให้มันคุยก่อนดิ เออ
แจ๋ว ให้แซมจอดกินข้าว
แต่เรายังไม่รับ
โอ้ย เมียแกเขาแบบเมียไม่อยู่ดีกว่า เมียแกก็ไม่อยู่นะ
เมียออกนอกไป
ใช่
เมียออกนอก
เหรอ ได้ยินไหมเนี่ย กินข้าวโน่นหรือกินข้าวนี่
มากินนี่สิไม่ได้ไม่ได้เสียตังค์เนี่ย
มากินนี่เขาตักให้อยู่เนี่ย
หืม อ๋อ
อ๋อ
โอเคโอเค
ใกล้ถึงแล้ว
อืม
คือด้านไหนวะเนี่ย